ไหนหนูไก่ขอบคุณรถถังอะไรกันก่อน
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเนาะที่มาเยี่ยมเนาะก่อนเนาะ
เออที่มาเยี่ยมเราเราทั้งนั้น
ถ้ามัน
แกมาให้คอยให้ชานกัน
เจอแล้วครับทับเท่าไข่ที่นี่ เจอแล้วครับทับของเท่าไข่อยู่ที่นี่ มาดูบ้านใหม่ของเท่าไข่นะครับวันนี้บ้านใหม่ของเท่าไข่สวยมากเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศบ้านของเท่าไข่กันนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ สวยมากนะครับดู งานศิลปะของเท่าไข่ มาให้สุดทางนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาเยี่ยมเท่าไข่ ทุกคนครับวันนี้ผมก็พามาชมวิธีของมันนินะครับทับหายะของเท่าไข่นะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยว เราก็คงจะต้อง นะครับพาชมพาเดินชมเรื่อยๆนะครับในเอ่อเมื่อกี้เราเห็นการทำฮายักหรือว่าการการการสาน
เฮ้ย ได้ทำไม่ไหวเลย
หลังคาบ้านนะครับของมันนิ นะครับวิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเขาทำให้พวกเราดูนะครับแล้วก็ ดูว่าเขาก็เพิ่งเริ่มมามาตั้งฮายักใหม่มาตั้งถิ่นฐานใหม่จุดนี้นะครับ ก็เลยพาทุกๆคนนะครับมาเดินชมเดินดูกัน ตรงนี้ดีสิ่งหนึ่งเนาะเรื่องของกินเนาะเรื่องโลกุ้งกันเนาะ
มัน ปลาก็ยังปลาหด
ปลาก็ยัง
เอออันมาทุ่งเบ็ด
โลกุ้งกุ้งตัวใหญ่ไหมกัน
ไงนี่ ถ้าน้อยเหรอ
ไหนแต่ตอนนั้น
นี่นัดนี่ได้เหรอ
นัดนัดไหนนัดไม้นั่นน่ะ
เออ เท่าเอ็นเท่าอา เท่าเมียปุ่น
สมัครโปรเด็กเลยเนาะข้าเนาะ
มัน
ไอ้ชี้เลยไอ้ชี้เลยเล่าให้ฟังเหมือนกัน ว่าพวกมันรู้
มัน
ไอ้ชี้รู้เก่งเหรอ
ลูกมันลูก
บุรู้กันเหรอ
เออ กู
วีวันนี้ไม่ได้พี่ ไม่ไปยับล้าแล้วเหรอ ฮะ วันนั้นมาได้ท้ายวีเลย โรยยิงวีวันนั้น
อ่ะ
วี เตรียมตัวอย่างดี
อ่ะก็อ่ะผัว
ไหนหนูไก่ขอบคุณรถถังอะไรกันก่อน
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเนาะที่มาเยี่ยมเนาะก่อนเนาะ
เออที่มาเยี่ยมเราเราทั้งนั้น
ถ้ามัน
แกมาให้คอยให้ชานกัน
รถถังมาให้ได้ป่ะ
คอย
เกย
คอย
อะไรเลย
ชานนุ่มไอ้
นมเนาะ
เออ
เออ
ไข่กัน
ถ้ามันเบื่อก็
ป่าปอง
ถ้ามันเบื่อก็เวมาเยี่ยมกันแล้วเนาะ
เออ
เออฝากฝากฝากคลิปนี้ถึงรถถังกันครับถ้าเกิดว่ารถถังได้ยินนะครับก็ลุงเคยก็ขอบคุณ ขอบคุณมาด้วย เพื่อว่ารถถังมาลาก็เวียนมาเยี่ยมกันได้
ขอบคุณมากเลยท่าน
ขอบคุณมาก
ตื่นไปทำบุญชาวบ้านมาจากบูบานั้น
วันไหน
รู้ว่าจะจัง
เออชาวบ้านเลยป่ะไป
เป็นอะไรกูหลายปีเลย เดี๋ยวพอพอไม่ใช่ที่
นั่น ไม่ได้พอเบอร์
เออ อันเด็กก่อนพอยังอยู่เลยตอนนั้นยังปะอยู่เลยอยู่อยู่ที่เรียนใน
อืม
เราไม่ไปเข้าบ้านเขาที่ฉันเขามาห้าเลยกันหุ่นนั้นเขามาห้าหุ่น ก็อยู่ในบ้านเขาอยู่ที่เจ้าผา
เออ
นั่นเรามาหุ่นนั้นเขามาเดี๋ยวว่าหุ่นพอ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  ปะเสียนั้นพอเสียนั้นมาเราก็มาเข้าเขาไปแลกบ้านเขาดิ
นั่นแหละไม่พอใช่
ว่าหลายปีเลยที่พอเสีย
เออ ก็ไม่ได้ไปที่
มัน
นั่นเลยแกว่าแกคิดถึงเดิน
อืม
ร้านกูเลยว่าเราเคยนั่นว่าแกว่าแกคิดถึงแล้วว่าแต่ว่าว่าอยู่นั่นก็บอกให้มาเยี่ยมกูมั่งแกว่าปานนั้น แล้วเท่าเต้นั่นเท่าลูกเท่าเต้ไปได้ไปอยู่กระบี่นู่นกันหรือพอเท่าเต้ พอเท่าเต้ไปอยู่กระบี่นู่น
อ๋อ นั่นไม่รู้กัน
รู้รู้ข้าวไหมไม่รู้อะ
ไม่รู้
เพราะว่าคนละพอกับต้นละโน่
มัน
มันแต่มาเดียวกันใหญ่
มาเดียวกัน พอมัน ซุ่นไล่นานแล้ว
นั่น
เออ
หายไปนี่โน่
นี่ ไอ้นี่ปลานี่นี่ตรงนี้ไปซุ่นกะกะกะหลายเปอร์เซ็นต์ พวกเราคนป้าว่าได้ป้ามันแค่แค่
ถึงอะ
แค่ส่งเขานั้น
หายไปหน่อย
ว่าให้นี่ปลามันไปหาสัตว์มันไปหาของกินมันมันไปหา แมงแมงซุน
เออ ถึง
ซุนไม่ใช่เป็นลูกลอยไอ้มัว
เหลนแกหลาผมฟังว่าพอแกดูไปได้ลูกแถวกระบี่แต่ดู
แต่นั่นน่าว่ามันแค่แค่ส่งข้าวเขาบอกเลยกันมัน นี่ว่าข้าพเจ้าเราความได้ยินกัน
เออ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 แกว่าขับรถสิบโลอยู่แกว่าไม่ขับรถ
มัน มัน
เออได้ครับว่าวันนั้น
มันได้ข้าวควันควังที่ว่า
เออแต่เขาลาวกันอยู่แล้วเนาะเขาลาวให้ฟัง
มันเขาลาไม่รู้จริงไม่จริงกูบอก
ไม่รู้ยิงไม่ยิงเราก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่า
แต่ว่าเขาลาวเนาะคำเขาลาวเราก็ว่าไปตามเรื่องเขาลาวมาเราก็ลาวไป
มันเขาลา มันกัน มัน ไอ้ก็ว่าพอกวนไปขับรถกระบี่แล้ว
เออ
กูว่ามันไม่จริงเลย
พอเคย พอเคยพอตึน
มาพอมันนั่นแหละ
อ๋อพอ
ไอ้ตี
พอเตาเตียน
มัน
เออ
ที่ว่าพอเราเสียแล้วพอเราตายแล้วก็เราแม่ก็ตายเลย